สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูจูนนะคะ คุณครูจูนเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลสามค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจูนก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับน้ำนะคะ โดยที่วันนี้สิ่งที่เราจะมารู้จักกับน้ำให้มากขึ้นนะคะ ก็คือคุณสมบัติของน้ำเรื่องรูปร่างของน้ำนะคะ เด็กๆคิดว่าน้ำเนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไงคะ อ่ะคุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยไปอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าน้ำเนี่ยมีหลายรูปร่างเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าน้ำจะมีหลายรูปร่างจริงหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คุณครูก็ต้องเตรียมน้ำนะคะ เพราะว่าเราจะทำการทดลองเกี่ยวกับน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยก็เตรียมภาชนะที่มีรูปร่างหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ก็คือขวดใสนะคะ แล้วก็มีขวดของสีที่ใช้จนหมดแล้วนะคะ อ่า อันนี้เรียกว่าบีกเกอร์นะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำค่ะ ค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทน้ำจากเหยือกที่คุณครูใส่ไว้อยู่เนี่ย แล้วก็ลองเทลงไปในขวดแก้วใบนี้ดูนะคะ ว่า เอ๊ะ น้ำเขาจะมีรูปร่างเป็นยังไงนะคะ อ่า เด็กๆมาลองทำดูนะคะ เวลาเทนะคะ เด็กๆก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าปากขวดเนี่ยมันจะเล็กมากเลย ถ้าสมมุติว่าเด็กๆเนี่ยเทไปแล้วก็มองที่อื่นไปเนี่ย น้ำก็อาจจะหกได้นะคะ หรือถ้าคนไหนที่กลัวมันจะหกมากๆเลย ก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยจับมือทำก็ได้นะคะ อ่า ดูซิ อ่า ตอนนี้คุณครูก็เทน้ำจากเหยือกลงมาในขวดแก้วใสแล้วนะคะ อ๋อ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าน้ำที่อยู่ในขวดแก้วใสเนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไง อ่า สังเกตเสร็จแล้วเด็กๆก็ลองวาดบันทึกลงในกระดาษเปล่าให้คุณครูหน่อยนะคะ ว่าเทใส่ขวดแก้วใบที่หนึ่งแล้ว รูปร่างของน้ำเป็นยังไงนะคะ อ่า จากนั้นคุณครูก็จะลองเปลี่ยนภาชนะนะคะ จากขวดน้ำไปอยู่ในขวดสีที่ใช้แล้วนะคะ อ่า เหมือนเดิมเลยก็เวลาเทก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้ำหกขึ้นมาเนี่ยจะวุ่นวายลำบากเช็ดกันใหญ่เลยนะคะ อาจจะลื่นล้มได้ อ้าวมาดูขวดที่สอง เอ๊ะ น้ำหน้าตาเหมือนเดิมไหมคะ รูปร่างเหมือนเดิมไหม อ่า เด็กๆลองวาดลงไปดูนะคะ ว่าเราสังเกตว่าน้ำที่อยู่ในขวดสีเนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไงนะคะ อ่า ถ้าวาดเสร็จแล้วแล้วก็คุณครูจะลองเทลงไปนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าก่อนที่จะเทไปขวดต่อไปเนี่ย เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าคุณครูเทหมดหรือเปล่า โอ้ เทไม่หมดนะ เพราะอะไรเด็กๆลองคิดสิ อ่า ถ้าได้คำตอบแล้วก็อย่าลืมบอกคุณครูด้วยนะ เพราะคุณครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเทแล้วมันไม่หมดสักทีนะคะ อ่า เราลองย้ายไปอยู่ในบีกเกอร์ดีกว่านะคะ อ่ะเป็นยังไงคะ อาจจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวคุณครูเติมน้ำเพิ่มจากขวดแรกนะคะ อ่าตอนนี้รูปร่างของน้ำที่อยู่ในภาชนะที่เรียกว่าบีกเกอร์เป็นยังไงคะ อ่าอย่าลืมวาดภาพลงไปด้วยนะคะ หลังจากที่สังเกตแล้วนะคะ อ่าสุดท้ายเลยภาชนะสุดท้ายที่คุณครูเตรียมมาคือแก้วน้ำนะคะ มาลองดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อ่าตอนนี้น้ำก็ย้ายมาอยู่ในแก้วน้ำแล้วนะคะ เอ รูปร่างยังเหมือนเดิมไหมคะ เด็กๆลองวาดแล้วก็เปรียบเทียบดูนะคะว่าตั้งแต่ภาชนะใบที่หนึ่งจนถึงใบที่สี่เนี่ยน้ำมีรูปร่างเหมือนเดิมไหมนะคะ แล้วก็คุณครูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรน้ำถึงมีรูปร่างเหมือนหรือไม่เหมือนกันเด็กๆลองหาคำตอบแล้วก็ถ่ายรูปอัดคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพิมพ์คำตอบกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะค่ะสำหรับการทดลองวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยทำการทดลองเกี่ยวกับน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะทำเรื่องการจมและลอยค่ะ ให้เด็กๆนะคะไปหาอุปกรณ์หนึ่งเลยก็คืออ่างหรือกะละมังใหญ่ๆนะคะสองก็คือน้ำค่ะ แล้วก็สามก็คือสิ่งของที่เด็กๆเนี่ยอยากจะเอามาลองลอยหรือจมค่ะ จะมีทั้งน้ำหนักหนักหรือว่าเบาก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยลองหามาหลายๆชิ้นแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ